สวัสดีพี่ๆ ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวมาดูกับดัก สงสัยแม่จะดูแล้วครับ จะไปดูอีก เห็นรถแม่อยู่จอดตรงนู้นครับ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนแม่ ยังไม่เห็นเลยครับ ไปทางไหนดี เดินดูกับดักก่อน แต่แม่มาดูแล้วครับ เห็นรถแม่ เดี๋ยวค่อยถามแม่ว่าได้ไหม 2,000 แม่ไม่ค่อยรดนะครับ ผักนี่ ผมก็อยากจะปลูกฟักทองอยู่ เอาไว้เด็ดยอดลวกต้ม <coughs> น้ำอยู่ในสระยังเยอะอยู่ สงสัยแม่มาดูแล้วครับเนี่ย แม่มาเบิ่งแล้ว กับดักผมนู่นครับ ก็เอิ้นว่าจั่นครับ ปลาเข้าไปมันก็กระลึบลงเลยครับ นี่ดอกบัวยังมีอยู่ครับ อันนี้แม่ไม่ได้รดน้ำนะครับ ผมหว่านไม่งอกเยอะนะครับ ไปต่อ บรรยากาศแห้งแล้งนะครับ เดินดูสักหน่อย เดินเลาะนี่เลย สระเลย <coughs> แต่ก่อนนี่ลึกมากนะครับ เพราะมันตื้นแล้ว มันหลายสิบปีแล้ว หลายสิบปีแล้ว สระลูกนี้ ต้นผักหวานก็อยู่ใกล้ๆครับ เต็มอยู่ กลัวแต่คนมาขโมยเอานะครับ เพราะว่าไม่ได้นอนเฝ้า นู่นต้นผักหวาน <coughs> ตรงนี้น่าจะมีปลามาเล่นอยู่นี่ตรงนี้ มีปลามาเล่นนะครับแบบนี้ เกลี้ยงๆ เข้ามาดูกับดัก โดนไหม โดน ไม่ลั่นครับ ใส่จะไม่มีปลา เข้ามา ไม่โดนครับ ตรงนั้น แม่ก็คงยังไม่ได้ดูนะตรงนั้น เพราะว่าเป็นสีเงียบๆ เป็นสีเงียบๆ เห็นรอยอยู่ รอยแม่มาดูอยู่ ไม่มีปลาครับ น้ำมันแห้งลงแล้วเนี่ย มีปลา ไป แม่คงมาดูแล้วครับ เดินดูกับดักนี้ก่อน กับดักนี้ โดนไหม กับดักหนู โดนหรือเปล่าโดนหรือเปล่า ไม่โดนครับ โอ๊ย ใบไม้หายหมดแล้วครับตอนนี้ วิวรอบๆแต่เขาลูกนั้นยังมีใบไม้อยู่ โอ้แม่เพิ่งรดน้ำแม่มาดูแล้ว นี่เพิ่งรดน้ำ นี่ครับ เต็มอยู่ครับผักหวาน นี่เต็มอยู่ครับนี่ นี่เต็มอยู่ครับนี่ เยอะเลย ปล่อยสักอาทิตย์สองอาทิตย์ครับนี่ เก็บได้ครับเก็บไปแกง แม่มารดน้ำอยู่ครับผักหวาน นี่เห็นยังมีน้ำอยู่ ไป ต้นผักหวานทั้งหมดเต็มเลยครับนี่ นี่ ผักหวานแล้วครับนี่ ออกตามกิ่งก้านนะครับ <laughs> คุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้นะครับ แม่คงมาดูแล้วครับ ว่าผมบอกแม่ว่าผม วางไว้ตรงไหนครับกับดัก สวัสดีนะครับ นี่ก็มีต้นมะขามหวานแต่ไม่หวานเท่าไหร่ครับ ต้นมะขามหวานตรงนี้ แดดจ้าเลยครับตอนนี้ <laughs> แดดแรงมากครับ ใบยำ นี่ วันนี้น่าจะไม่โดนครับ ปลา ไม่เห็นแม่ อันนั้นเลย มอไซค์ของแม่ เดี๋ยวเอากล่องข้าวไป ไว้ที่ตะกร้าแม่ก่อน กล่องข้าว หมูใส่แม่ ที่น้องเอามาเปลี่ยน เพราะว่าขับไปส่งของ มันเตี้ย มันเตี้ยแล้วก็มันสั้น แบบนี้ก็แพงนะครับ 80,000 ตอนน้องชาย รถน้องชายที่ถอยออกมาตอนนั้น แล้วน้องสาวเอาไปใช้ พอน้องชายไม่อยู่ พอขับไปส่งของแล้ว รถมันต่ำ แล้วเอามาเปลี่ยนคันของแม่ขี่ เวฟ ไปนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ อย่าลืมนะครับ ดูโฆษณาให้จบนะครับ อย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณาด้วยครับ ขอบคุณครับ คลิปนี้ทำไว้ที่นี่ครับ บ๊ายบาย สวัสดีนะครับ